สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้น้องเกมพามาชม D-Max โฉมปี สองพันยี่สิบ นั่นเองนะคะ เรามาดูความหล่อความเท่ แล้วก็ความโดดเด่นกันเลยดีกว่านะคะว่านะคะ สาวก D-Max รุ่น นิยมแล้วก็ชื่นชอบในรุ่นนี้มากนะคะ อันดับแรกเลยนะคะคันนี้บอกราคานิดหนึ่งว่าราคาอยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ส่งเดือนละ หมื่น กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ใครสนใจก็เข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ แล้วก็ส่วนใครที่สนใจนะคะ สามารถเพิ่มเงินดาวน์ก็สามารถผ่อนลดลงได้อีกนะคะ เอาเป็นว่ากระจังหน้าของเรานะคะอันดับแรกเลย D-Max ปี สองพันยี่สิบ ที่เห็นได้ชัดเจนแล้วก็โดดเด่นมากๆเลยนะคะ เป็นกระจังหน้าตะแกรงพลาสติกแบบนี้นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับเอ่อเป็นลักษณะเหมือนเขี้ยวนะคะ เป็นเขี้ยวสองชั้นซ้อนกันนะ แล้วก็ส่วนทางด้านตาไฟเนี่ยนะคะ ก็ออกแบบมานะคะ ดูโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้น แถมทางด้านไฟเลี้ยวเนี่ยนะคะ นี่ตำแหน่งที่อยู่ตรงนี้นะคะ แปลกแหวกแนวมากๆนะ แล้วก็ส่วนทางด้านข้างนะคะ ทางด้านข้างก็คือจะเป็นพวกมุมหลบต่างๆนะคะในส่วนของนูนต่ำนะคะ หักหลบหักเหลี่ยมต่างๆนานาเนาะคุณลูกค้าก็จะเห็นได้ชัดเจนนะคะว่ามันคนละเหลี่ยมกันเลย แล้วก็ดูส่วนทรงแล้วก็ลวดลายเนี่ยนะคะ ดูดุเดือดแล้วก็แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนทางด้านล้อเนี่ยเป็นล้อแต่งนะคะ ใส่ล้อเวลให้สี่ล้อสี่วงนะคะ ใหม่ทั้งชุดเลยนะ แล้วก็แบบพร้อมใช้งานเลยนะสำหรับตัวเตี้ย อันนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะคะ ตัว S BluePower รถปี สองพันยี่สิบ นะคะ อย่างที่ทราบกันดีตัว S นะคะ BluePower เนี่ยนะคะ ประหยัดน้ำ <laughs> ประหยัดน้ำมันมากๆ แล้วก็ตัวเดิมๆดั้งเดิมที่ออกมาจากศูนย์เนี่ยนะคะ ก็จะเป็นล้อคาถานั่นเอง เราก็ได้ทำการปรับเปลี่ยนใส่ล้อเวลแต่งให้เรียบร้อยเลย ส่วนทางด้านกระจกมองข้างเนี่ยนะคะ ก็หักเหลี่ยมหักมุมได้แบบ กินขาดใจมากๆนะคะ คือสวยจริงๆ แล้วก็ยังมาพร้อมกับกันสาดอีกหนึ่งชุดเลยทั้งสี่ประตูนะ กันสาดสีดำ มือเปิดเนี่ยโดยแบบเริ่มต้นเลยมันก็จะเป็นมือเปิดสีดำนะคะ แต่เขาจะติดเป็นกันรอยนะคะ มือเปิดสีดำแบบทำให้ดูเท่ขึ้นไปอีก เป็นกันรอยตรงรุ่นนะคะสำหรับ D-Max ส่วนทางด้านท้ายเนี่ยนะคะ ก็มาพร้อมกับกระบะแม็กไลเนอร์หนึ่งลูกนะคะ แล้วก็ในลวดลายนะคะ มุมเหลี่ยมนะคะ เห็นได้ชัดเจนว่ามันจะห่างกันแค่นิดเดียวเองเนาะ แล้วก็เส้นยาวลงไป ถ้าเกิดเป็นตัว สองพันสิบแปด สิบเก้า เนี่ยนะคะ มันจะต่ำลงมาอีกนิดหนึ่งนะสำหรับทางด้านเหลี่ยมมุม แล้วก็มาดูทางด้านฝาท้ายนะคะ ทางด้านฝาท้ายนี่สวยยิ่งกว่าเดิมเลยนะคะ ในรูปแบบที่ดูแบบแข็งแกร่งแล้วก็สารพัดการใช้งานนะคะ เหมือนทำให้มันดูเดือดมากยิ่งขึ้น แล้วก็ที่สวยนะคะ กินใจไปกว่านั้นเลยคือตาไฟ นะคะ ตาไฟนี่ ลวดลายแล้วก็ส่วนทรงนี้ออกแบบมาใหม่เลยนะ คันนี้จะไม่มีการชนท้ายนะคะ จะเป็นแบบทรงเดิมๆเลย แบบนี้นะคะ อ่า นี่นะคะ สวยงามมากๆ นี่นะคะ สวยแจ่มแบบว่าทั้งคันเลย เดี๋ยวเราพาไปชมทางด้านภายในกันต่อดีกว่านะคะ ว่าจะสวยขนาดไหนเนาะ นี่นะคะ นี่เลย เรามาต่อกันทางด้านภายในนะคะสำหรับภายในคันนี้นะคะ ถือว่า โอเคมากๆเลยนะคะ ทางด้านทรวดทรงลวดลายนะคะ แล้วก็รีวิวในการออกแบบใหม่ อันดับแรกนะคะ ฝาประตูของเรานะคะ ฝาประตูของเราเนี่ยนะคะ ดูออกแบบมาโฉบเฉี่ยวมากๆนะคะ ดูแข็งแกร่งแล้วก็ทนทานสุดๆเลยนะคะ ทางด้านมืออ่าการปรับกระจกนะคะ ก็จะปรับด้วยระบบไฟฟ้าปุ่มปุ่มล็อกแล้วก็ปลดล็อกจะเห็นได้ชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ กระจกก็ปรับด้วยระบบไฟฟ้าเช่นกันนะคะ ส่วนทางด้านพวงมาลัยเนี่ยนะคะ พวงมาลัยดีไซน์ออกมาแบบว่า แปลกมากๆนะคะ เปลี่ยนโฉมไปเลยนะคะ ทางด้านภายในแล้วก็ภายนอก ซึ่งเปลี่ยนโฉมแบบว่าทิ้งแบบ ทิ้งรอยของปี สองพันสิบเก้า ไปได้เยอะเหมือนกันนะคะ แต่ก็ยังคงความเดิมๆของปี สิบเก้า อยู่บ้างนะคะ ส่วนทางด้านคอนโซลเนี่ยนะคะ วิทยุของเราตัว S ก็จะเป็นแบบนี้ แต่ว่าในส่วนของคอนโซลรูปทรงเนี่ยจะเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ แบบนี้เลยยาวๆ แล้วก็ส่วนทางด้านแอร์นะคะ แอร์สามารถปรับได้แบบ manual เช่นกัน แต่ว่าในการหมุนแอร์นะคะ มันทำให้ smooth มากยิ่งขึ้น แล้วก็ดูแบบว่า อ่าแบบไม่กระด้างจนเกินไปนะคะ เก็บเสียงด้วยนะคะ ไม่ต้องหมุนแบบให้ดังปอกแป๊กปอกแป๊กเนาะ ก็คือว่าเนี้ยนะคะ กดหมุนปุ๊บมันก็จะ smooth แล้วก็เก็บเสียงได้ดีมากๆนะคะ ส่วนทางด้านอ่าของหน้าปัดเรือนไมล์นะคะ จะแสดงเป็นดิจิตอลแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็แสดงให้หมดทางด้านของความร้อนนะ น้ำมัน หรือว่าจะเป็น ระยะทางของน้ำมันที่ยังคงวิ่งได้เนี่ย ก็จะแสดงเป็นหน้าปัดตรงนี้ด้วยเช่นกัน พอเวลาสตาร์ทหรือว่าขับไปเนี่ยก็จะเห็นนะคะ มันจะบอกชัดเจนเลยนะ โดยรูปทรงหน้าปัดเรือนไมล์ก็ยังคงเดิมปี สองพันสิบเก้า อยู่บ้างนะคะ นี่ ส่วนทางด้านเบาะนะคะ เบาะของเราเนี่ยเป็นเบาะผ้าสีดำทรงสปอร์ตนะคะ เบาะใหญ่ด้วยนะ ออกแบบมาแบบได้ดูใหญ่กว้างกระชับสรีระมากๆ ไม่ว่าจะเป็นช่วงไหล่นะคะ แล้วก็ สะโพกรองนั่งนะคะ หรือว่าจะเป็นทางด้านบั้นท้ายอะไรเงี้ยนะคะ ของเบาะเนี่ยก็สามารถแบบนั่งได้แบบได้เต็มที่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสรีระในรูปแบบไหนเนาะ ส่วนทางด้านห้องแคปของเรานะคะ ประตูแคปของเราก็จะถือว่ากว้างขวางพอสมควร เดี๋ยวน้องเกมเนี่ยจะถอยถอยหลังให้ดูนะคะ ซูมให้ดูแบบชัดๆเลย ส่วนทางด้านประตูนะคะ มีมือดึงหนึ่งอ่ามีมือดึง แล้วก็มีช่องวางแก้วน้ำให้นะคะหนึ่งช่องนี่ ดูแบบว่าครบองค์ทรงเครื่องนะคะ ให้ชมกันในแบบโฉมนี้เลย นี่สวยมากๆ แล้วก็ถือว่าโอเคเลยนะคะสำหรับ D-Max ปี สองพันยี่สิบ ซึ่งราคาอยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ส่งเดือนละ หนึ่งหมื่น กว่าบาทเท่านั้น ใครสนใจนะคะ ก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้ หรือว่าจะโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สี่ สอง ห้า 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 แปด นะคะ หรือว่าจะคอมเมนต์ใต้คลิปกันเข้ามาได้สำหรับนะคะรีวิวคันนี้นะน้องเกมก็ต้องจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะสำหรับเอ่อโฉม สองพันยี่สิบ นะคะใหม่ๆเท่ๆหล่อๆแบบนี้นะคะใครจองใครจองก่อนได้ก่อนนะคะมีสิทธิ์แบบ ได้ครอบครองก่อนแล้วก็โปรโมชั่นเยอะด้วยนะคะในช่วงเดือนของพฤศจิกายนนี้สำหรับวันนี้นะคะน้องเกมก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะใครสนใจก็ inbox กันเข้ามาหรือว่าติดต่อสอบถามได้นะคะหลังไมค์ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีจ้า